สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำนักงานวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อห้องสมุดไปกันเลยครับ
เมื่อเดินเข้ามาแล้วในส่วนนี้คือชั้นหนึ่งครับ ในชั้นที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยโซนไว้สำหรับทำงานและ comic zone หรือโซนหนังสือการ์ตูน โดยมีหลากหลายแนว เช่น มังงะ นิยาย นิทานครับ
ในส่วนของชั้นสองก็จะประกอบด้วยโซนห้องคอมพิวเตอร์และโซนหนัง โซนนี้จะเป็นโซนห้องคอมพิวเตอร์ มีอยู่สองห้อง ห้องนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์หนึ่ง คนที่มาใช้งานห้องคอมหนึ่งสามารถทำงาน ฟังเพลง ดูหนัง เล่นเกม พักผ่อนหลังเลิกเรียนได้ ห้องนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์สอง ในส่วนของการใช้งานห้องคอมสองเหมือนกันกับห้องคอมหนึ่งที่กล่าวมาเลยครับ มาอีกโซนคือโซนดูหนัง ประกอบไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งเล่นหรือทำงานก็ได้ มีทีวีไว้ดูหนังพร้อมฟูกไว้นอน ห้องดูหนังแบบส่วนตัวและมินิเธียเตอร์ ในส่วนของชั้นที่สามนั้นเป็นชั้นที่สามารถนั่งทำงาน นั่งเล่นได้ แล้วมีบริการยืมคืนหนังสือได้ และมีบอร์ดเกมให้เล่นหลากหลาย โดยที่ชั้นสี่ ห้า และชั้นเจ็ดนั้นเป็นชั้นเกี่ยวกับหนังสือความรู้ทั่วไป ในส่วนชั้นเหล่านี้สำหรับคนที่อยากได้ความเงียบสงบความเป็นส่วนตัว ในส่วนของชั้นที่หกนั้นเป็นชั้นที่เกี่ยวกับวิทยานิพนธ์งานวิจัยครับ ในส่วนของชั้นที่แปดนั้นจะเป็นชั้นที่มีห้องให้ความรู้สองห้องครับ ห้องแรกจะเป็นห้องจดหมายเหตุ ห้องสองจะเป็นห้องสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ